ผมก็รู้ว่าหลายคนก็อยากได้อัญมณีบวกนะ ผมจะบอกเลยว่าไอดีเนี่ยผมทีแรกกลางวันผมไปเล่นไอปราสาทเสรีนะ ไอที่มันมีฝั่งละ30คนนะอิลิเมตรีโวนะ มีตอนกลางคืนเพื่อนเขาบอกว่ามีตัวแบบว่าขาดคนขับ ไปช่วยเล่นป้อมหน่อยนะ ผมก็เลยไม่ได้เล่นไอดีนี้อารีนานะครับผม อารีนาผมเลยบอกว่าพอเราไม่ได้เล่นอารีนานะผมกลับมาเนี่ย อารีนาผม 1% นะ ผมกลับมาผม ตีเขาวงกต ระดับ ชั้น9ผมตีไม่ตาย ฝ่าผมจะตีเมาคีตายนะ ผมไม่มีอัญมณีอะไรทั้งนั้นอ่ะผมให้ดูก็ได้ผมมีไม่ครบหรอก เนี่ยก็คือ ระดับตำนานระดับอะไรเนี่ยผสมกันมั่วไปหมดอะนะฮะ แต่ว่าชั้น13เนี่ยผมเลือกที่จะอัพสัตว์เลี้ยง อ้าว ต่อไปก็ถามว่ารีไอ้นี่ได้แล้วนะได้ตำนานบวกนะ ผมเลือกที่จะอัพสัตว์เลี้ยงนะ ซึ่งผมไม่มีขวดกลางอีกมันเลยอัพยากผมอัพสัตว์เลี้ยงมาก็เลยผ่านยาวเลย อ่ะ ชั้น13ผมตั้งอย่างนี้นะ mastery นะ ยกขึ้นหมดเลย65 90เอาลง105 100 115แล้วก็185อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกทีก็ได้ แต่ความจริงผมเล่นเท่าได้แค่อัญมณีก็พอ นี่นะ ผมใส่อันนี้ให้กับ เคลมิด3ชิ้น ใช้แผนนี้ เนี่ย 1.5 3.5 4.5 อะไรผมก็ไม่รู้ผม format ไว้เท่านี้ นี่นะ ผมตีอีวานก่อน แล้วก็บังคับเคลมิดวิ่ง นะ จะเตโอหรือเซอินมันมาตามเคลมิดก็ช่างไม่สนใจอะ เราบังคับเคลมิดหนีไว้ จบ หลบมาก่อน เคลมิดตายแล้ว เคลมิดตายก็ไม่มีปัญหาละก็เหลือเตโอคนเดียว เนี่ย ผมเล่นของผมแบบนี้นะฮะ คือผมเลือกที่จะอัพสัตว์เลี้ยง อย่างที่ผมบอกก็คือว่า วันอาทิตย์เนี่ย ผมไม่ได้มาเล่น arena ไง ไม่ได้มายิงยาวเพราะมัวแต่ไปเล่น เกมอื่น มันทำให้ผมตก ใน arena นะผมตกลีก ผมกลับมาเนี่ยผมเล่นชั้น9ไม่ผ่าน <laughs> ทั้งที่ ID ผมเนี่ย7 ล้านกว่าเนี่ยผมคิดว่าผมผ่านระดับ15แน่นอนนะ ผมก็เลยเลือกที่จะอัพสัตว์เลี้ยงนะ พอสัตว์เลี้ยงเลเวล5ผมก็ทีเดียวเลย เนี่ยชั้น13ผมเล่นให้ดูอีกทีได้ชั้น13มันยาก ยากแน่นอน นะ เนี่ย ถามว่าถ้าคน damage น้อยๆเนี่ยมันยากมากชั้น13นะฮะ ถามว่าคน damage เยอะๆมันสังเกตไม่เห็นนะฮะ ต้องเป็นเคลมิด เพราะเคลมิดมันจะชุบเตโอด้วย ulti เต็ม นะมันจะชุบ คายด้วย ulti เต็ม damage น้อยๆเราไม่ผ่านง่ายอยู่แล้วอะฮะ จบ เควิสตายได้เลยตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว นะฮะนี่นะฮะลองดูแล้วกัน อย่างที่ผมให้ดูอ่ะรูนผมก็อย่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้ damage ผมก็6เท่าไหร่ไม่รู้ผมพยายาม up เต็มที่แล้ว รูนผมก็มีอยู่ อันนี้มีผมก็มีอยู่เท่านั้นนะ รูนผมนี่หน้านี้ไม่มีแล้วรีออกหมดแล้วไม่เอาแล้ว หน้า2ไม่เต็มนะหน้า1เต็มกับหน้า3หน้า4หน้า5ไม่ต้องถามเลยฮะ เพราะมันขาดแคลนนะ อัดเข้าไปก็ได้64นะ ส่วนชั้น14นะมันชั้น14ชั้น15มันง่ายแล้วอ่ะ มันยากเท่านี้เอง ชั้น14ผมใช้ เนี่ย ใช้แผนนี้ เนี่ยผมตั้งอย่างนี้เลย เหมือนเดิมฮะ ยกขึ้นอย่างนี้เท่านั้นเองทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด คือของผมใส่ตามมีตามเกิดนะผมไม่ได้มีอะไรทำมาเยอะแยะนะฮะ คือทำตามมีตามเกิดนะครับผม เนี่ยผมใช้ของผมอย่างนี้ นะฮะ ตีเดโลนตัวแรกเลยซัดเข้าไปเลย ถ้ามัน0,000กดออกเล่นใหม่ พุ่งเข้าไปหา คือถ้าเรา damage เราน้อยมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ปกติเดโรตัวนี้มันต้องวิ่งไล่ตามตัวฮิวนะ แต่มันตามบีเน่คงไม่ทันนะ ส่วนชั้น15นี่ยากกว่าชั้น14ด้วยนะ ไอ้ที่ผมบอกว่ามันยากเพราะว่า ชั้น15เนี่ย เราจะต้องตีลาเนียเป็นตัวสุดท้าย นะฮะ ซึ่งชั้น15ผมก็เหมือนเดิมอะผมไม่รู้ว่า ผมตั้งอัญมณีตั้งอะไรยังไงผมไม่รู้นะ ผมใช้แผนแรกนี่แหละ ผมเปลี่ยนเป็นธนู นะฮะ เนี่ย ชั้น15ผมรู้สึกจะใช้อันนี้ ใช่อันเนี้ย เนี่ยผมใช้แผนเนี้ย ใช้ตัวฮิว2ตัว ใช้น้องโค เนี่ย คือผมก็เล่นแค่ชั้น15ชั้น16ผมเล่นผ่านนะ ผมดูแล้วตีบีเน่ไม่ยากหรอก แต่เราเอาเท่านี้เพราะรางวัลดูแล้ว ถ้าแลกแค่ไอหินซันสโต ผมไม่เอา ผมก็บังคับตัวชุบอยู่ดี มันก็ไม่ได้ผ่านง่ายๆนะ เพราะว่าถ้ามันพลาดไปโดนลาเนียตาย เราก็ต้องเล่นใหม่ หรือถ้าเราสูญพันธุ์เราก็ต้องเล่นใหม่ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โธ่ตีใครไม่ตีไปตีลาเนีย <laughs> ลาเนียเราตีไม่ได้นะ เนี่ยผมเลือกที่จะอัพสัตว์เลี้ยงมันก็เล่นผ่านง่ายเลย มันเหมือนเป็นเอ้ย ลาเนียห้ามตี คือถ้าเขาตายก่อนตัวนี้นะ เขาจะเป็นอมตะโอเคแบบนี้ผ่าน คือลาเนียต้องตายเป็นตัวสุดท้าย โอเคนะ เนี่ยผมอธิบายให้ละ ลองดูแล้วกัน อย่างที่ผมบอกว่า ID เนี้ย ผม ไม่มีอะไรทั้งนั้น นะ ผมตกลีกอารีนามาด้วย เนี่ยผมมีเท่านี้ แต่ผมเลือกที่จะอัพสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวผมโชว์ขิง หลังจากจบนี่ก็ได้ ผมโชว์ขิงให้เลยนะ ลองดูว่าสัตว์เลี้ยงไอ้นี่ผมก็ไม่ครบ ฮีโร่ผมก็ไม่ครบ แต่เดี๋ยวผมโชว์ขิงให้เลย
แฟนดีๆมันหาไม่ยากหรอก ถ้าเธอเลือกมองที่ใจ เธอลองลดมาตรฐานที่ตั้งไว้ แล้วลองเปิดใจดูสักคน คนรวยดีๆมันมีน้อย ถ้ารอก็คงต้องคอยหนึ่งในร้อยคน เปิดใจหาคนรักจริงดูสักคน แล้วเธอจะไม่ต้องทนเหงาใจ แฟนดีๆมันหาไม่ยากหรอก ถ้าเธอได้ลองเปิดใจ คนที่พร้อมจะอยู่กับเธอไปจนถึงวันตาย มีอยู่มากมายบนโลกใบนี้แฟนดีๆมันหาไม่ยากหรอก อยู่ที่เธอเลือกมองแบบไหน ที่หน้าตาฐานะหรือว่าความจริงใจ แฟนดีๆที่เธอต้องการคือแบบไหน คนเป็นล้าน ต้องทนอยู่กับความเหงาใจ เพียงเพราะคาดหวังอะไรมากไป สุดท้ายต้องมานอนเสียใจ แล้วเธอจะรออะไร โว้โว้โว้